โดยในที่สุดก็มาถึงเนาะอ่ามาฮอดบัดนี้จ้อยมื้อเลี้ยง
ว่าให้ บัดยามมาเรียนได้บ่
เอาลูกให้ได้นั่น
อ่า
ฟ้า
ผมใหญ่เลย
<laughs>
บอตูนน้อยไปเลยบัดบอตูน
กลายเป็นน้อยไปเลยบาท
เออ
ยังน้อยอยู่ติ
คืออยู่เลยอ่ะ
คือบ่
คือเนาะ
คืออยู่ เออคือ
ส่วนเมียขายงวดแล้วบัดนี้
<laughs>
อีกได้อยู่ได้บ่ล่ะกันเนาะ
แสนปลาย
ราคามันน่ะคือว่าสูง
อืม
ถามมือไปชื่อให้
อยู่เด้
พี่น้องเอ้ยเปิดผ้าอุ่นมากกับป้าดตกมืดครึ้มอยู่เนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางบ้านทางเรือนของสาวตาบ่าวนุ่มพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า อันนี้เขาออกรถมันเกะกะ
ใช่นะ อยู่เนี่ยเบิ่งอยู่เพิ่นโชลีกันทางนี้ก็ได้บัดนี้เนาะเอ้าสบายดีเด้อทางสาวตาพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ
แวนแวนถามแล้ว
บอกบอกตาดองนะพี่น้องเอ้ย
พัน
อ่า
อืมอ่าจอดจอดจอดบ่อยจักหน่อย
อ่า
แล้วเขาขี่รถก็แรกคือพ่อกับแม่เพิ่นเว้าแหละ
<laughs> อ่า
บ่ได้ใช้กัน
เป็นได้สาวตาลองลองนั่งเบิ่งแล้วบ่ ลองเอ่อให้ตาหนุ่มพายุกล้อแล้วบ่
ตักนี่ยันมาเดียวแม่นบ่
อื ม
เออ
เออโดยในที่สุดก็มาถึงเนาะอ่ามาฮอดบัดนี้จ้อยมื้อเลี้ยงสิพากันนะชวนกันเข้าไปซื้อน้ำเย็นอยู่ปะจัก
บ่เพิ่นมีแต่เพิ่นสิขี่เขาโคม
เอาย่างเข้าไปสากโคมแล้ว
เออเช้านี่เพิ่นย่างมาจากโคม
อืมโดยโดยเอาจังได้เพิ่นสิเอาไทยไปใช้น่ะ
ปั๊บได้บ่
เพิ่นเอาไทยไปใช้น่ะ ใส่หน้าเพิ่นบ่
ไปนาเพิ่น
เออใส่ตีนเล็กเลยเนาะชิ้นบ่แตกบ่เนาะพี่น้องเนาะ
ได้บ่ได้อัดที่กันยังได้อยู่ อ่ายันวะ
เออลองเบิ่งอันนั้น
ยัง
อ่า
ยังยังกับ
อัดอัดลมมันบ่อีจังเพิ่นเว้าเนาะ มาใช้มาเบิ่งใกล้แล้วบ่ อ่ามาลูบมาค้ำเบิ่งแล้วบ่รถอ่านี่เฮานี่
บ้านนอกบ่ โอ้ยังจะเอาลูกมาอันเป่าบ่
ลองอัดเบิ่งลมมันละ เอา
มา
สบายดีเด้อสบายดีกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยหยุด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 
เนาะ
เรียกว่างแล้วบ่
โอ้ยเนาะ
เออ โอ้โถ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 
อ่ามอดมอดแต่เพิ่นเฮงอ่าเป็นห่วง
ใช่นะ โอ้ยเนาะตบก้นหูจังมอดนี่
อ่าเอ้าบาดนี้ อ่าบะแลงก็ให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยรถใหม่เบานุ่ม
นี่แหละตัวนี้แหละที่ออก
อ่ามอบให้เพิ่นละบาดนี้เป็นของเพิ่นละ
เป็นของเจ้าแล้วบัดนี้เนาะอืม
อ่าเป็นของเจ้าบาดนี้
โดยโดยโดยแช้งมันยังเอาค้อนตีมายังนี่เดี๋ยวมาทุบรถบ่
ว่าจังว่าเด้อบัดเด้อ
แต่ว่าลูกชายเจ้านี่บ่ได้เป็นของข่อยลูกชายเจ้า
เอา เช็ดบัดนี้เว่ากันนั่นรถบ่
เอ อ
เดี๋ยวน้องสาวเจ้าก็เป็นของ
ฮะ
เอ๊
ข่อยคือกัน
อันนี้บัดนี้
ะ เนาะ โอ้ข่อยก็สิแต่งมือเฮือนเอา
ข่อยก็สิเอามาเฮือน
แหน่บาด
อ้าว เออ
ลูกผู้เดียวบาดญาติกัน
เนาะ
เจ้าฉันข่อยเมื่อข่อยเอาฉัน
บ่ เจ้าเชื่อบ่ว่าตาหนุ่มเราบ่ยอมเมียเดี๋ยวนี้นะ
มันเป็นอะไร
อ่าเมียพาโชบากับโชบานำ
บ่
เออ
อื มจ้างเป็ดเนาะ
ที่เบิ่งนี่น่ะโซ่สองข้างนี่กับเมียเลยค่ะ
บ่
เมียก็สองข้างผัวก็สองข้างค่ะ
เราได้เฮ็ดไปท่านชื่อดอก
ว้าเธอเห็นพวกคนตีกว่านะ
แล้วมาส่งเพิ่นนั่น
เออ
ตาตีเช็คมาที
ลองลองไต่เบิ่งแล้ว
ได้ได้ที
เสร็จแล้วแต่ยังบ่ได้ตั้งส่งกันได้เนาะ
อ่า เออมันแน่นอนแล้วมันชั่วแล้ว
เออ เออมันเสาแล้วเนาะ
เนาะ
อ่ามันเช่าแล้ว
อืม
ของสัวเลยเนาะ
ลองลองขี่เบิ่งดูนะ
ดีแล้ว
เอาแล้ว
ขี่แล้ว
บัดนี้เป็นรถเจ้าเจ้าก็เอากิ้วฮัดคือข่อยตะกี้ข่อยฮัดบ่เลยตะกี้เอากิ้วฮัดไว้
เออ เพิ่นบอกอ่าตะดองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าเออนี่แหละมัน
อ่าในการบำรุงรักษาลมยางรถเนาะ
อ่าคือว่านี่ ชี้คราวนี้บันเป็นเจ้าได้ใช่ข่อยชี้ข่อยบ่กล้าชี้งอยสิว่ามันมุน
โอ้
อ่า
บ่ให้สีแล้วยันเพิ่นขี้พัง
อันอันนี้เอาเอาเกาห้อนเอาก็ได้เกาห้อนก็ได้ได้อยู่
อ่าติดตลอดเลยแหละค่ะ
อ่าตัวบาทหนึ่งบ่ได้สองบาทนี่ได้เนาะ
แล้วแห้งว่าดุมค่ะ
เฮ้ยน่ะ
เห็นเนาะ งงอยู่
โอ้ตาให้กลัวตาเนาะนี่
กาปีปุ้ยบ่
ให้กลัวตาเห็น
ได้ได้
โอ้ตาเลี้ยวยังอยู่เนาะข้างนี้เด้ข้างนี้เด้
ได้ได้
โอ้ได้อยู่เนาะเบิ่งข้างหลังข้างหลังแป๊บนึง
ได้ เช็คแล้วนี่เช็คแล้วนี่
อ่าเบิ่งก่อนไพ่เบรกเด้อโอ้ไพ่หลังก็มีอีกบ่น่ะ
โอ้
โอ้ยังอยู่เนาะยังอยู่ยังอยู่
ครบเลยเหรอ
ไพ่เบรกอ่าไพ่ตาหลังยังอยู่แต่ว่าไพ่เบรกบ่ยัง
อ่ะแกแกแกหัวมันบัดนี่แกมันว่ายังได้บ่บ่บ่จันบีบให้ครบปุ๊บเลย เออ
ได้แล้วเดี๋ยวนี้
อ่า ว่าไทย บัดยามมาเรียนได้บ่
เอาลูกให้ได้นั่น
อ่า
ฟ้า
มัน ตอนนี้ไปใช้งานถึงแล้วมันจะเสีย
เออมันมันหล่นแล้ว
ตะกี้ก็
ถ้าเฮา มั่งออกมาเป่ามันยัง
อ่า
ป้าเพิ่นขายยังอ่ะนะทั้งนั้น
แต่บิวนะแต่บิวนะจำเจ้าอยากให้คักอะไรกับล่างไหม
อ่า อืม
คอยไปล่างได้
บ่แล้ว บ่ได้ต้องมันนะ
อ่า
อ่าเพราะบ่บ่เอาแบบที่มันยังบ่เป็นหยังบ่ให้เผาเฮ็ดมัน
เออแม่มัน
ยังบ่ต้อง
คันได้ต้องบัดนึงก็ยามได้บัดเป็น
ที่ยาว
ยามแล้ว
พยาธิได้บัดนี้
ต้องกันเลยแล้วบัดนี้
อ่าดูยเนาะ
แต่ตอกสเตอร์นี่ ยังใช้ได้โดนอยู่
อ่าเบิ่งก่อนเนาะ
ยังบริพิษบริเวียบ่ในเราโซ่นะ
อ่าโอ้ยยังสเตอร์ยังหนาอยู่
เพราะว่าซื้อ
ยังนิ่มอยู่เสียงไว้กะ
อ่า
นิ่มยังคักอยู่
อ่าบาเวียดแลนเจ็ดสิบแปดสิบนี่ยังยังได้อยู่เพราะเจ็ดแปดสิบมันก็ธรรมดาแลนแล้วรถ
ได้อยู่แปดสิบ โอ้ยน้ำลายเหยอยู่เนาะ
อ่าได้แล้วได้แล้ว
ยิ้มไหมไอ้
ยิ้มแม่ดิ
อ่า เนาะเออ
อ่า
ไอ้นายตาเอาลูกไอ้นมอินอยู่บ่
อาลูกให้นุ่มกิน
เนาะจันว่าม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 ายืนถ่ายรูปกันมึงดูจากบาทเนี่ยเนาะ
อ่า
เออ
พอได้เห็ดหน้าปกงามๆมาท่าน
โอ้
อ่า
พี่แล้วเนาะยืนก็มายืนขั้นนี้พี่แล้วอ่ะ
ผู้คันนั้น
ตัวได้
นี่นะ <laughs>
บ่ให้บ่
เออ
รถไฟได้นี่เขาไปยืนใกล้ได้นี่
เน่ มันยังน้องเออตาจะเห็นยังอันนี้
โอ้เป็นข่อยเนาะ
เออมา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 บาทเนี่ยคักแล้วบาท
หล่อลำ
อะไรลืมเอา
หำเล็ก เซ็กจัดว่าฉัน
เออมามามา
อ่าเอาไว้วิ่งไม่ใช่ซิ่งกวนเมือง
อันที่ว่าพ่ออันที่เพิ่นโทรมาได้เฟซบ่
เอ อ
โดยโดยมามา
เออเอ้า
เอาตัวนี้เลย
มายังนะ
เอาว่าจะเอาเพชรบัดเอาตุลพิษนี่แฮนะ
มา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 พี่ก็ได้ข่อยจะเมื่อไหวหันนั่นข่อยนี่
ซื้อมันก็ตุ๊กตาเขียนเข้าไปกันได้แล้ว
ตุ๊กตาบ่
ชื่อหยังก็ Facebook
ซื้อเฟซเพิ่น
ตัวไทยบ่
เอ่อ
เอาคิดว่าเพิ่นใส่เพชรเพิ่นซื้อเพิ่น
ตุ๊ก
อ่า
โอ้ยเพิ่นก็ใส่ซื้อเมียเลยเนาะ
ตุ๊กตา
นี่บ่
ชื่อเจ้าชื่อตาหรือชื่อตุ๊ก
นี่บ่
ชื่อตาเอ่
เพิ่นเพิ่มเด้เพิ่มคำหน้า
อ โดยโดย
เมียเพิ่นเด้
โอ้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 ย
จักกะจึงจึงจึงจักกะจึงจึง เอ้ยยังหยอกอ่า
เอาเนาะ อ่าผู้บางคนเพิ่นก็เข้าใจว่าคันนั่นพี่น้องเอ้ยอ่า สามพันบาทว่าซั่นโอ้ยคันนี้บ่ได้แล้วเนาะ แต่ว่าห้าหมื่นหกหมื่นจักว่าต้าสิขายหรือบ่พี่น้องเอ้ย
ได้กันนั่นน่ะ
อ่า
โอ้รถแก๊ปคือคักกู
เอา ปุ้ย เออแนมทางแน่ โว้ยเนาะ
ยินดีนะเวลาเด้อเด้อรถใหม่เด้อ
โอ้ย
เออ
โดยเราอะ
มาแต่สลองเลย
เวลาเห็นบ่
อืมง่วงให้สลองไงเนาะอ่าเถอะพี่น้องเอ้ย
ยินดีน้ำเพิ่นเนาะก็ดี
โอ้บ่เดี๋ยวที่เข้าน้ำ
ดินนะมึง
อ่าเออไปเอามาโลดไปโอ้
เออมาเกล็บเอาแล้วก็จบเลยเนาะ
เนาะ
เออ
มั่วชั่ว
เออเด้อพี่น้องเอ้ย เอาว่าถ้ามือสุดท้ายของเจ้าได้เจ้าสีรูปสีคำ เสร็จนั่นใดก็เฮ็ดบาทนี่เนาะ
โอ้แล้วมือสุดท้ายเนาะ
อ่า เอามือสุดท้ายได้รถคันนี้นะ
ขอได้นั่งขอได้นั่งขี่ครับครับ เออกะข่อยมาข่อยก็ยังสิได้ขี่มันดุอยู่บางทีขี่ไปชื่อน้ำกอกน้ำก้อนข่อยก็ใช้แทนแล้ว
ให้ให้ใช่ไหมเลยไหม
โอ้ย
จะได้จากกันเนี่ย
เออบ่แรงกะให้โชคเด้อนี่เด้อสี่โต
โอ้ยไปว่าอะไรอีกเลย
เอาบ่อยากได้บ่โชคนะ
โว้ยตายแล้ว อื
เออ
มมันสิขวัญอ่อนฮะ
เนาะ ถือว่าบนไหนมันบ่คักบ่แน่ก็หาเจิมเอา
เจิมเจิมนะเจิมเอา
แต่ว่าคือ
เด่น
คือสภาพเสื้อผ้าหน้าเพนี่บ่ต้าก็อ่าคือเว้าในกล้องนั่นแหละก็บ่ก็ก็บ่ได้ตัวอะไรพี่น้องเนาะ
ไป ตุก ตา
เก่าเลย
ตุกตา เมนอยู่บ่มันคนละคนไปจัก
โอ้ยแต่เรายังสาวผู้ใด
เอ อ
ไอ้จุ่ม
บ่แล้วคนละคนเนาะ
อ่า
ตุก
ก็ตกใจเนาะ
ตุกตุกตุกตา
ซื้อตุ๊กตาเด้อพอเด้อ อ่า
เออเถอะ
เนาะถือว่าใช้ได้ดีอยู่บ่ต้าคิดว่าโอ้ยว่าเบ้าตัวตาดองแล้วแล้วไปติดรถติดบ่ได้พอแห้งแล้วว่า
เออ
ว่าจอดไว้อยู่หน้าพุ่น
เด้อ
อ่าเนาะกี่พุ่นกี่เพื่อยอ่ามันก็จับมันก็โอกอกโลกเนี่ยแล้วพี่น้องเอ้ย
เด้อ
ดีแล้วขี้เมียงบ่กินกว่านี้
คือว่ารถบ่ได้ใช้ว่าซั่นจ้ะใช้แต่ดุนๆมันมาปะบัดนี้
แม่ อ่าแต่ว่า
รถตัวห้าพันนั่น
บอลี่บอลี่จองแล้ว
จองแล้วบ่
จองแล้วจำบ่เฒ่าเจ้าสิขายเลยเด้อ
อ่า เอาจองจองอีกแล้ว
จองเลย
เอา
อย่างน้อยของพี่อ้ายเขาอีกก็ปิดจ็อบอีกอย่างน้อยเขาเจ้าขายปึ๊ดอย่างน้อย
คันนั่นน่ะเพลงคันน่ะคันนั่นอย่างน่าโยนเป็นเว็บไทย
อ่าเว็บไทย
อ่า
เราว่าเจ็ดพันบ่
โอ้ยเราก็คือเก้าพันพุ่น
อืมแต่ว่าเขาให้เจ็ดพันบ่
หน่อย
โอ้บ่เจ็ดแต่ว่าเขาได้ได้เก้า
นี่ก็ ร้านดอกอยากได้
อ่า
โอ
อันนี้ก็ร้านมาเว้าน้ำเงิน
้
อ่า
โอ้ทางผู้ใหญ่เป็นชื่อให้
เนอะ
เนาะ ก็คือว่าแล้วเพิ่นซื้อให้เฮาก็ภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะดีกลัวยางต้อยต้อยต้อยได้พี่น้องบัดนี้
นี่
แม่นแหล้วเนาะ
ภายในดีขึ้นหลายแล้วบัด
อ่า
อืม
คือบอต้าเว้าแหละคัน
แต่เก่าโอ้ยยังลัด
ถ้าว่า
เที่ยว
ถ้าว่าให้บอต้าเอาคันนี้ขี่ไปถ่ายคลิปแล้วมันก็อาจจะบ่ตอบโจทย์ปานใด
โดย
เอาไปคำมามืดเนาะแล้วก็ไปเด็กไปไกลแน่สินะแล้วก็ไปคู่มือคู่มือนะ
โดย
แมนอยู่ว่าจักมันยังอันนี้ก็แต่ว่าเฮาก็ มันต้องไปไวมาไวอยู่แล้วสินะอ่ามัน
โอ้ เนาะแนวมันได้นะ
อืม
มันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นจ้ะ
หันหันเอาเด้อตัวใดมันบ่คักมาแน่เด้อ
ป้ายมันบ่อยากใช้เจ้าก็หันออกเนาะ
ว่าสิถ่ายรูป ว่าสิถ่ายรูปครับอันนี้เพิ่นกับเพิ่นลูกกินนมระยะละให้เพิ่นเช้าห้องเช้าไห้ก่อน
เนาะ อ่า
เนาะ มาบ่าวเวียด
โดย
อ่ามีแนวสิถามกับตะดองเราอยู่หน่อยนึง
เออถามนะแม่ข่อยก็สิพังน้ำนี่เนาะ
อืมใช้
คนละ
เดี๋ยวพัง
เงยหน้าขึ้นมาอยู่ฮะ
ภาคเนาะเออคนละภาครถเนาะ
เออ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 อยู่แบบฉันแล้ว
เห็ดคือคนย่านกันนี่ติ
โอ้มันกัน
แม่นแม่นอหลีบ่คือได้ยินว่าสิมีงบเอาดินเข้าเฮือน
โดย
เออผู้ใหญ่ทั้งใดแหละ
แม่กับพ่อที่ซื้อรถใน
โอ้โอ้ดีใจน้ำดีใจน้ำฉัน อ่าอันจังได <coughs> กะสิหาได้ไวๆบ่เฮา
ไว้หาเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นบอกให้ไปเอาในนาเพิ่น
โอ้เท่าใดก็
ดินที่ว่าแกจ้างเพิ่นนี่บ่
โดย
สี่ล้านห้า
สี่ล้านห้าแม่นเต็ม
โดย
สี่ล้านห้า
เฮือนนี่
โดย
แสนกิ
โอ้สิเริ่มมื้อใดล่ะ
ก็จังว่าเพิ่นรวมอื่นว่าจ้ะ
โอ
อ่าได้
เพราะว่า
้
ถามทั้งช่างมาเช้านี่เพิ่นว่า แกเพิ่น
ให้เรียบร้อยแล้วบ่
ว่าราคาเดียวแหละ
เรียบร้อยมาเบิ่งนาทีผัดบ่ฮอดเช้า
โอ
อืม้
ยเนาะ
นำเพิ่นเพิ่นมาสิบอก
อืม
โดยโดย
อ่ะน่าสรุปแล้วก็แม่นเรื่องดินเข้าบ้านเข้าเฮือนนี่อย่าหายห่วงแล้วเนาะ
โดย
นะ
แม่นมีเข้ามาแล้ว
โดย
เงินน่ะมาแล้วบ่
อืม
ยัง
ยังอยู่
แต่เพิ่นสิ ฝากหรือว่าสิให้ทั้งบ่าวต้าก็ได้
อ่าเนาะว่า
โอ้เพิ่นเพิ่นเว้ากับเจ้าเพิ่นสิผ่านทางมอต้าสิบ่
แม่นเพิ่นว่า
ว่าบ่ตาลองถาม
เอ้า
ได้ยินแว่วๆว่านั้นแหละ
เบิ่งนะพออู้ฮู้อยู่บ่ตากันนะเพิ่นสิเว้าคือกันบ่ที่อันนะ
โดย อ่าแบบอ่า
ลองใจตาดอง
ต้องใจตาดองแบบว่าเฮ็ดตาบอดหูหนวกไปเลยสินะ อ่าว่าตาดองนี่ชัดชื่อบ่สิบ่
อ่าแต่ว่าพ่อกับแม่เราได้เกินๆได้เว้าแล้วละ
เอ่อ
โดย
เนาะอ่าว่าสิอาศัยทั้งลูกนี่แหละอาจารย์ทำบ่นี่ก็ได้
โอ้โดยโดย
อืม เอาแน่นั่นล่ะเด้อเด้อดีใจมเด้ออ่าแต่ว่านอนบ่แรงก็นอนได้อย่าจะไปตื่นเต้นน้อยๆหวนอยู่บ่ได้ได้
โดยโดย ลงพี่ได้ลงนอนอยู่ตารางแล้ว
เชื่อบ่เมื่อคืนนี้เรานอนจนเป็นหลับเป็นตื่นแล้ววะ
โอ้ยกินคำกินง่าย
เชื่อว่าเจ้ายังสิได้คัดใหม่อยู่บ่นุ่มเอ้ยขีดอันนี้ไปก่อนมื้อนี้เอาซำนี้มื้อหน้าซำนึงเนาะ
โดย
อัปเกรดไปเทื่อละน้อย
อ่า คนเฮาอยู่พักเก่าบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยแต่กี้ปุ๊อยู่ปุ๊วันนี้ก็ยังมาอยู่พี่เนาะ
เนาะ เออ
บ้านอยู่นี่เลยนะ
อ่าเอาให้เด้วเด้วแล้วนั่นกะ
เออได้ใช้ถ่ายรูปกับรถอยู่บ่บัดนี้เนาะ
ยาละเดี๋ยวมาหาตัดหูปมาใช้เอาพอละค่อยเอาโอเคฉันตะดองนุ่ม
เออ หาตัดรูปเอาติ
โดย
เนาะสบายด
โดี ยโดย
มีหยังบ่ในกระโตกกระติกนั่น
เออ
จังว่าบ่เบิ่ง
บ่
ว่าสิเพิ่มนุ่มให้เพิ่นอยู่ได้
เอาแม่เอาแม่สิเอาเมื่อสิมัดให้ก้นรถได้บาดนี้
เออเบิ่งฉันเอานุ่มให้เราก่อนเนาะ
อืม นี่ยังเอากินกินเอาได้บัดนี้เมื่อป้าเลยนะ
อ่า เออให้เราเพิ่มนุ่มก่อนพี่น้องเลย
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ
พอโดเซเย็นไว้ให้จนอันนี้ไอ้นุ่มเว้ย
ใจละลายเด้อเนาะ
เอาเนาะเอาออกเองเด้อเอา โดยโดยพอกินเย็นๆมื้อแรงเนาะ
ก็ผิดพลาด
อ่านี่แหละล่างรถใหม่พี่น้องเอ้ย
ขอโทษขออภัยหลายหลายเนาะ
โดย อ่า
กะ
ให้เพิ่นล่างรถใหม่เนาะ
หน้ามื้อในกะก็แล้วก็ได้เที่ยวขึ้นมาดูๆอีดอกพี่น้องเอ้ย
อ่านุ่มเมียก็ไว้ให้น้องต้นกล้าซะ
ว่าลูกว่า
อ่าไว้ให้ลูกซะพี่น้องเอ้ย
คือว่า เอฟ ซี เนาะแต่หลายคนผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นอยากเบิ่งอยากชมเพิ่นก็
โดย เอาหยอกแซวกันนะพี่น้องเนาะ
ขึ้นมาคู่มื้อเพิ่นว่า
อ่าโถ่พี่น้องเอ้ย
แต่คอยเป็นกำลังมกกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ
หักแน่ดีดอกเนาะ
ให้น้องไว้
จึงได้ทั้งต่อไม้ต่อตอกนี่เพิ่นสิตัดเฮ็ดหยังอันนี้ อ่ายังบ่ทันขาดซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย ฮะหักแน่ดีดอ ท่านก็ให้แบงแบงอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดน่ะเนาะ อ่าต้องห่วยให้อยากให้พ่ออุ้มบ่จัก
ยากอยู่
เนาะพี่น้องเอ้ย
คือกันนะเมื่อมันให้ได้ปะ
อ่า อ่าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกะเกียมบ่บาดนี่
ตาเยี่ยมแล้วบัด
เอ อเจ้าไปลืมหยังบ่เจ้าผู้มักลืมมักถิ่มนะ
โอ้ยเนาะ
เจ้าได้ลืมเสือแล้วมั้ง
โอ้ยังอยู่เนาะ นี่แล้วนี่เอ้าตะดองจะชงขึ้นแต่ก็เอาไว้แล้วบัดนี้
บ่พอเราเฮงได้หลายเนาะ
โอ้ยเราฮอดได้สี่อันผู้
บ่ใช่ว่าเราบ่ได้ข่อยก็บ่ขี่ขี่ปานนั้นดอกข่อยสิให้อยู่
เอ่อที่เอาบัดเมื่อวานนี่เอาเมื่อยังฉัน
ว่านี่ข่อยได้ยินเบาจันว่าชื่อมาให้
เออ
ข่อยยังข่อยฮู้ก่อนแล้วอะนะแต่บ่
แสดงว่าฮู้เบิดแล้วมันยังกะ
ฮู้แล้ว
ตาบอดหูหนวกอีชื่อ
แม่นะแต่ว่า มันต้องเบิ่งเชิงมวยก่อนได้เนาะ
เอ่ อ
มันเป็นจังไดว่าซั่น
ดองทางนี้อยากลองดองทางนี้
แม่
ทางนี้อยากลองมึงทางนี้โอ้พี่น้องเอ้ย
โยเนาะ เบิ่งก่อนนะนะพี่น้องเนาะน้อยๆว่าเข้าไป
อ่าอ่าอ่า กะเยี่ยมทางนั้นกันเนาะ
คนละแนวมันบ่แม่นตาได้ว่ะ
อ่า น้องเอตาเอานั่นน้องมาให้คอยเนี่ยตัวดำๆนะในอ่ากล่องนะเนาะ
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บอุปกรณ์ก่อน
กินเย็นๆจักบาทก่อน อ่าพี่น้องเอ้ย โอเคโอเค เนาะอ่าน้ำมันกระถกออกก็ได้เนาะป้าตาเนาะอ่าเอาเมื่อเบิดน้ำเบิดในบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
อืมล่วงล่างก็ได้แต่ก้อน มันต้วมตำต้วมตำ
อ่าตอนนี้ก็ ถ่ายบรรยากาศตอนเก็บเครื่องเก็บของให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
นี่แหละมาแต่ละมื้อกัน
อ่ามาแต่ละมื้อเนาะเบิ่งตั้งกล้องไว้แล้วก็สิหานุ่งเครื่องนุ่งของซะก่อนพี่น้องเอ้ย อ้าตะ คักแน่ดีดอก
มื้อนี้ถือว่าเมื่อค่ำได้มื้อนี้
เออคำผิดปกติบ่หรือว่าคำปกติ
โอ้ยมันกับ
ค่ำเลย
ธรรมดาอยู่ก็คือว่านี่คำ
วันนี้ข่อยว่าข่อยเมื่อกับเจ้านะคำบ่ตาย
วานนี่
เอ้าข่อยเมื่อฮอดพุ่นเจ็ดโมงแล้วเนาะ
ครับครับมื้อนี้บ่มื้อนี้ก็บ่คำดอกบ่ได้สิดอก
ทำธรรมดาอยู่ ยายบ่ได้มาสั่งลาดองบ่
ว่าแล้วเพิ่นได้รถใหม่เพิ่นสิคุยเด้
เพิ่นได้รถใหม่เฮ็ดขี้คุยเนาะ เออส่งนมให้ลูกโอ้ยเนาะกระเบากระเบาะ อ่าแต่นุ่มบ่แพ้อันน้องต้นกล้าให้เพิ่นใช้กินนี่หกป๋องพี่น้องเอ้ย หวังว่ามามื้ออื่นสิตุ้ยกว่าเก่า
มาดุหลายก็จนบ่ซื้อจนบ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังน้อว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ เบิ่งเบิ่งหมอน้อยๆนี่ก่อนบัดออกมาเที่ยวแล้วนี่ เอ้ เฮ้ยเฮ้ยเช็ดเช็ด
ลูกลูกอ่าทองแดงนะ
ทองแดง เออใช้บาทนี่ฮะ เจ็ดหลอกล่อให้กูเข้าแท้นี่ เนาะ มันน้ำแล้วนะส่งคืนแล้วเอาได้ไหม
ตัวไหน
น้ำตุกน้อยนะ
บ่เอา
ยันว่าได้กินเย็นๆมื้อแรงเนาะ
บ่เอาใช้กระติกเอามาถอกกันไหมน้ำแข็ง
เออ
เนาะมามา
เย็นเย็นแช่ไว้มื้อแรงเข้าท่าได้ช่อเมื่อนี่ปะไว้ข้าโพมชื่อได้ฮะ
อืมแม่นนะ
เอาเนาะ เออ
เอากระติกเรามาจุน้องเอ้ยตา ว่าเมื่อกับป้าไว้คือบ่เวียดว่า
ว้าเจ้าเพจของเพิ่นเนี่ยฮะเนาะ อ่าเพิ่นอยากให้นุ่มลูกเพิ่นเย็นไว้ โอ้ยเนาะแต่ดองเหยาให้กับบ่ยอมได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเลย อ๋อใช่กระติกนี่บ่
เออใช่ตัวนี้แล้ว
ตัวนี้บ่ชาวตา
โอ้ใช่ตัวนั้นบ่
อ่า
เอามา
อ่าเถอะ อ่า ฮะบาทนี่
อืม
รถไฟคันนี่จื้อได้อยู่บ่
แม่นบ่
บ่ลีแม่นบ่ เอ่อไอ้ลีก็ไผก็บ่ตา
อ่าน้ำ
บ่ตูนบ่
บ่ตูน
อ๋อทางลุงเฮิมนี่ไปแล้ว อ่าเข้าไปทางบ้านทางเฮือนน้องนะ
ต่อไปบ้านนี้นะ ถ้ากับบางที่มืออื่นน่าจะฮอดอยู่จ้ะ
อืม เออ แต่ว่ามื้ออื่นอย่าไปแต่เช้าแล้วเด้อคอยดำหน้าแล้วจักให้จักซองก่อน
การนั่น
เอ้ยเนาะ ไม่ได้ให้ให้กันพังอันนี้ อ้าว เตรียมพร้อม เลย อ่าเถอะ ใช่โอ้ <laughs> เนี่ยหาบอต้าพี่น้องเลย
แนมอยู่ได้ตำรวจได้
เอาเนาะแบบที่ฮอดมันอยู่
แต่ขโมยเงิน
เออ
แม่นแล้วเพิ่นได้ของเนาะ
เออจับดูน้องเออตากินนี่ก่อนเนาะอ่า
แต่เจ้าของกูว่านี่แหละก็คิดฮอดมันอยู่
อ่า เจ้าจอมันติ
อ่าใช่ก็ใช้เงินข่อยบัตร
อยู่ใช้บาทนี่
หืม
เจ้าตะนุ่มรักเอาไปจัก
โอ้ย
สายฮัดบาทนี่ เบิ่งเบิ่งนั่นก่อยคุณคุณว่าก่อยเจ้าฮัดไว้มันรถ
ก่อนเสียวไปเสียง
โอ้ทางอ้ายเพิ่น
เบิ่งเบิ่งคือก่อนมันตกเฮีย
พูด
สบายดีอ้าย
ทั้งไงลีเนาะสบายดีได้เด้
เจ้าสบายดี
อ
โดย
ไอ้โตมันยังอันนั้นน้ำรถนั่นเอมให้ตะนุ่มบ่
รถ
หรือว่าหรือว่าบักอัน สี่ขาราคาจัก
ฮะ
เอบ่วะ
โอเอแล้วสิมันติดจะใช้เอ
ยันว่าเนาะ อย่าชื่อเอไว้นะ
บอกว่านุ่มคันเป็นเอคันเฮาชื่อเอมาให้ตัวเชียวบ่
เอาบ่ไอ้นุ่ม
ฮะ
จักสิเอาไปยังมาใส่
ยันว่าติดในห้องน้ำ
ที่ทางน้ำผมมีไผเรา
เออ
เออ
เนาะ
โอ้ตอนนี้
มีแต่ตั้งไว้ใช่ไหม
ยังอยู่
โอ้ยเก่าหัวยังเงี้ยเนาะ
เบิ่งอยู่นำบ่รถแต่ว่าใช้บ่รถบ่อยากจะ
เออหาชายฮัดบาดนี้
ไม่ยังอะนะ
ยังเอ่อเฮ็ดยังเลยๆอยู่นะ
จะเล่มบ่
ยังสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เ
เบิ่งนี่คือนึกว่ากระทางกระเล่มจุดหรอกคันใส่นั่นนี่คิดเห็นแต่กระเล่มตะออดนี่
ออ เออ
อ่าเนาะสมัยตะกี้ได้
โอ
กระเล่มตะอ้อดน่ะนี่มาขายใส่รถจักรนี่ปิ๊กปิ๊ก
ว่าว่าเลยคิดเห็นได้พี่น้องเลย
อ่าตอน
แล่นแล้วเนาะดีเนาะโอ้ยพี่น้องเลย
สมัยตะกี้
หลอดละพันพี่น้องเลยหลอดละพันสองพัน
นี่ฮะ
ปัจจุบันนี้เราอยู่อยู่บ่
น่าสิอยู่อยู่ยันเราเลิกขายแล้ว
โดยโดยโดย
อืม
เรามีแหละ
โดย อ่า
โดยนั้นนั่นก็ได้พอมื้ออื่นเช้า
เอา
รวมไปใช้บัด
เด้อมื้ออื่นมื้ออื่นเช้าเดียวลูกสี
ว่าเด้อเปลี่ยนหม่องกันได้
เออ เปลี่ยนหม่องย้ายหม่องแล้วแล้วยังหาบ่เห็นอยู่ได้อันนี้
ลูกอ่าสิลงกันไป
พี่น้องเอ้ย
ไปไปให้นะ
อืม
เห็นบ่
อย่างที่บาด
เช็ดบาดนี่เฮ้ดิ พุ่นได้เดี๋ยวเบิ่งนี้ อ้ากู
ไปไว้บ่ปติ
เออ
โอ
โดยลูกลูกไปฮอดแล้วลูกกันสิ
้น้ำบ่
โดย
อ่า
น้ำน้ำน้ำ
แชทแชทหาพ่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทักหาพ่อเด้อ
อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่นะมาใส่นี่บุ๊บนี่
เพราะว่า
เออ
ทางคักนี่
โอ้ยใส่กล่องบ่ได้ได้เอ้ยน่ะ
บ่ได้บ่
บ่วิด
โอ้เบิ่ง ใหญ่อยู่หั่นน่ะมันนี่
อ่า เนาะ ไปจะเนาะกลับป้าเด้อไอ้เด้อบัดนี้เด้อ
เมื่อน่ะบ่
ไปแล้วบ่
ไปแล้วเนาะ
โอ้แม่นแล้วเผื่อฮอดเนาะ
คือชุมไม้ผัดยังพอวายได้เนาะแมงไม้คืออยู่ภูเขาตาเนี่ย อ่าอันนี้นี่บ่มาทานบันได คือสิปีดตับจะหลดอ่ะกุย
ปีตับ โอ้ใจย่านเด้
เนาะ
เอาความจริงได้ อ่าคือว่ารับตาอยู่คือว่าอ่าถึกกันนะ
ใหญ่ข้างนี้ลองนั่งด้วยประตูเจ้าน่ะ
ใหญ่เด้อ โอ้ย
ขาถึงอยู่บ่
อ๋อขอขอขึ้นนั่งเลยเด้อ
โอ้ยบ่เป็นหยังดังแล้ว
นั่งได้อยู่บ่
เอาเอาลองลองขึ้นเลยขอนั่งนั่งดูนั่งดู
แหละ
ผมใหญ่เลย
โอ้
ประตูน้อยไปเลยบัดประตู
ขาจะน้อยไปเลยบาด
เออ
ยังน้อยอยู่ติ
คืออยู่เลยอ่ะ
คือบ่
คืออยู่เนาะ
คืออยู่ เออคือ
ชวนเมียขายงัวได้บัด อยากได้อยู่ได้บ่ล่ะเนาะ
แสนปลาย
ราคามันน่ะคือว่าสูง
อืม
ถามมือไปชื่อให้พอเจ้าชื่อเท่าไรเพิ่นชื่อเท่าไรนี่เนาะ
อยู่เด้
เพิ่นว่าแสนเศร้า
ต่อจะเป็นอยู่
โอ้ ห่านไหนจะซื้อ
เขาซื้อหันมุกดาวันเด้
อ
เออื
ม
แต่ไอ้ถามมันเท่าไรบาท
แสนเช่าหะ
อ่าขึ้น
เพิ่นว่า
อ๋อ
เรื่อยๆเนาะ
บ่ตอนเฮาซื้อน่ะเพิ่นน่ะกำลังสิขึ้นราคาแล้วเฮาจองไว้ก่อนเด้
เออ
โอ
แสน้เช่าหะ
จองล่วงหน้า
แม่นจอง
อืม
ล่ะ
ล่วงหน้าจองได้ประมาณหมื่นนี่แหละ
คักดีบ่ดี
เพราะว่ามาช้ากว่านี้เพิ่นได้ขึ้นขึ้นกว่านี้เพิ่นว่า
อืม จักว่าเราสิเปลี่ยนใจเมื่อขายงัวมาอันชื่อหมอนี่บ่จักบาทนี่เนาะ
ปลาสิบตัวก็บ่พอ
คิดอยู่เด้ งัวบ่เป็นราคากูมื้อนี่เนาะ
ปลาตัวจักล้าน
เออ
งัวน่ะ
เท่าที่ได้ยินมาน่ะล้านปลายนึง
นี่
โอ้ยเนาะ
อันนี้มันแสนปลายมันจักล้านเหรอ
มันคอกกับบ่พอ
หมื่นหนึ่งกับเจ็ดล้านเลยเนาะ
เออเดี๋ยวนี้มันก็แพงแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
หมื่นหนึ่งกับเจ็ดล้านปลายเลย
ปา
ว่าที่ห้าสิบล้านบ่จักนี่
ด กลัวไปจักแล้วเนาะ
กลัวบ่จักเนาะ
กลัวได้ กลัวอ้าย
โอ้ยยัดแล้วอยู่ซั่นญาติดอก
เนาะตั้งแต่เกิดมายังเห็นเงินห้าสิบล้านหกสิบล้านอยู่
เพิ่นต้องคือเก่าล่ะ แม่น แล้วแต่ว่าคักนะ
ฮะ
ในส่วนตัวก็ใฝ่ฝันว่าหล่นอยู่
เนาะ อืม
อยากได้บ่
ก็มีโอ อยากได้
อื
ก็มีโอกาสก็
ม ดาวเอาก็ได้
เฮ็ดอะไร
ดาวเพิ่น
แม่นดาวก็ได้
อ๋อ
เศรษฐกิจนี่นี่ข้อยบ่อยากสู้เพิ่นได้บ่ดี
บ่รู้ว่าดาวคือไปมันกันล่มอยู่
ไหว มันนั่นได้มันจังได๋บุอย่ามันบ่รอดนะ
เอ่อแม่นแล้วเป็นหนี้เพิ่นนี่อยากอยู่ยากอยู่ว่าซั่นซะ
แม่น เพิ่นว่าสิขายงัวใช่นี่ก็มันบ่แพงนะ
โดยโดยโดย
งัวก็ได้
อ่าเอ้าเว้าไปเว้ามาก็เวลาโดยโดย
โทรศัพท์ก่อนเด้อ
โดยเอาเอาซั่น
โดยโอเคโอเคกลับก่อนเด้อฉันเด้อ
โดยสบายดีพี่น้อง
โดยโดยสบายดีเนาะน้องแววตา
โดยสบายดีพี่น้อง
สบายดี พี่น้องเอ้ยเอ้าพบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้คือจะขอกล่าวคำว่าสบายดี
ทำแล้ว